ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยผึ้ง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ สกร.อำเภอห้วยผึ้ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีสกร.ตำบล เป็นฐานในการจัดกระบวนการเรียนการสอนทั้งหมด สี่ แห่ง ดังต่อไปนี้ สกร.ตำบลนิคมห้วยผึ้ง สกร.ตำบลไข่นุ่น สกร.ตำบลคำบง และสกร.ตำบลหนองอีบุตร สกร.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินงานภายใต้แกนนำของนางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรในการขับเคลื่อนงานดังต่อไปนี้ ข้าราชการครูจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน ครูสกร.ตำบลจำนวน เก้า คน ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน สอง คน และบรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.อำเภอห้วยผึ้ง รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน แปดร้อยห้าสิบ คน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน สี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยสิบสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังต่อไปนี้ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศึกษาดูงานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ในหัวข้อ พระบุญญาธิการ พระอัจฉริยภาพ พระราชกรณียกิจในรัชกาลที่สิบ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ จำนวน ห้าสิบสอง กลุ่มดังนี้ จัดกิจกรรมหลักสูตรการทำน้ำยาล้างจานจำนวน ยี่สิบเก้า กลุ่ม หลักสูตรการทำไข่ทรงเครื่องจำนวน แปด กลุ่ม หลักสูตรการทำไข่เค็มจำนวน ห้า กลุ่ม หลักสูตรการทำขนมแซนด์วิชจำนวน หก กลุ่ม และหลักสูตรการทำสลัดโรลจำนวน สี่ กลุ่ม จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการปลูกพืชผักอินทรีย์จำนวน สอง กลุ่ม ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอห้วยผึ้ง จัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ โดยการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ณ สกร.ตำบลนิคมห้วยผึ้ง ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอห้วยผึ้ง จัดกิจกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การบริหารจัดการขยะ ณ สกร.อำเภอห้วยผึ้ง ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอห้วยผึ้ง จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ณ สกร.อำเภอห้วยผึ้ง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมรับสมัครสมาชิกใหม่ และดำเนินงานสำรวจความต้องการทรัพยากรของห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง และสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการต่อห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกฤษดา บุญญารัตน์ ร่วมบริจาคหนังสือให้กับห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง เพื่อนำไปให้บริการแก่ประชาชนที่มาใช้บริการของบ้านหนังสือชุมชนของสกร.อำเภอห้วยผึ้ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้วัฒนธรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอห้วยผึ้ง โดยมีกลุ่มเป้าหมายนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งจำนวน ห้าสิบสอง คน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ทั้งนี้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ยังจัดมุมส่งเสริมการอ่าน มุมหนังสือใหม่ เพื่อสนับสนุนให้ผู้ใช้บริการมีแนวทางในการอ่าน และเกิดความสนใจ สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการอ่านหนังสือ และเข้ามาใช้บริการของห้องสมุดประชาชนอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ร่วมกับคณะครูสกร.อำเภอห้วยผึ้ง จัดกิจกรรมสคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านคาราโอเกะ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ดี ไอ วาย การทำยางรัดผม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ทั้งนี้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ร่วมกับคณะครูสกรตำบล ลงพื้นที่ในการส่งเสริมการอ่าน และการหมุนเวียนหนังสือให้กับบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สิบแปด แห่ง โดยแบ่งเป็นตำบลนิคมจำนวน หก แห่ง ตำบลคำบงจำนวน สี่ แห่ง ตำบลไข่นุ่นจำนวน สี่ แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยผึ้ง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟัง